แทบจะล้ม สะดุดรักทุกคนเลย
อย่ามัวแต่ฟังเพลงนะ
ใช่ก็ไม่อยู่
เต้นด้วยเต้นด้วย
ไม่หยุดน่ารักยังรักให้แค่นั้นไม่ได้คู่กันแล้วจะไม่ฟังจะเก็บ
ใครคะใครคะ ตรงไหนเอ่ยตรงไหน อ้าวออกไปแล้วหนึ่งนะคะเอาเก้าอี้ออกด้วย เอาล่ะเริ่มงวดเข้ามาทุกทีแล้ว ยังไงวงกว้างกว่านี้นิดหนึ่งก็ได้นะคะรู้สึกไม่ค่อยได้มูฟกันเลย พร้อมไหมพร้อมแล้วมาเลย
ฟังทุกคืนเลย ไม่หยุดน่ารักยังรักให้แค่นั้นไม่ได้คู่กันแล้ว
เอาเต้นด้วยนะคะเต้นด้วย
ไม่ฟังจะเก็บมาฟัง
เอาเหลืออีกตัวตรงนี้ อ้าวทำไมครบล่ะมีตรงอ๋อตรงนั้นสองคู่ เอายังไงดีเอายังไงดี ดูนี่พื้นที่ของคู่ไหนมากกว่ากัน โอ้ป้าตุ้มรักลูกมากเลยนะคะ ลูกจ๋าอย่าจากแม่ไป เดี๋ยวขอถ่ายรูป โอ้โห นี่ตะกี้ก่อนนี่นะอมยิ้มแทบกระเข้าในปากเด็ก โอเคป้าตุ้มบอกแพ้เลย ยอมแพ้แล้วโอเคค่ะขอบคุณมากเอาหนึ่งตัวเริ่มรอบใหม่ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ละ6 คู่แล้วค่ะ เดี๋ยวคนได้ที่หนึ่งเดี๋ยวเราจะมีรางวัลให้จากซันตาคลอสสาวแสนเซ็กซี่ของเรานะคะ ไปเลยค่ะเพลงมา
คืนเลย
เอายังเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนี้มันเพลงหมดเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวนะมาละ เอาเต้นคนนี้มาที่สุดในชีวิต
มันอยู่ไหนมีไหมใคร มาบอกนะ หา ที่ได้ไหม อยากได้จัง
ว่าไงว่าไง โหอันนี้ไม่ทันขยับตัวเลย แล้วค่ะน้องฝ้ายนะน้องฝ้ายขอบคุณค่ะออกหนึ่งตัวค่ะเจ้าหน้าที่ออกหนึ่งตัวค่ะ เอาดิวเป็นเจ้าหน้าที่ไปละ โอเค ไป
อ้อมกอดเธอ อยากให้เธอรู้ว่าใจของอยู่ในอยู่ที่ฉันทุกวัน Say say อยากบอกเธอว่าตัวฉันต้องการจะ say say เข้าไปใกล้ชิด
เอารักยมรักยม ตัวจะเท่ากันอยู่แล้วน่ะกับเด็กอ่ะยังอุตส่าห์อุ้มอีกนะ โอเคเหลือ4คู่แล้วนะคะเอาออกเลยค่ะมาเลยค่ะรอบต่อไป
โลกมันร้อนหัวใจฉันแตกกับหนาว I want you I need you เธออยู่ไหนอ้อมกอดฉันอยู่นี่ไงจ๊ะ
และแล้ว ศิลปินของเราก็ตกรอบไปแล้วนะคะ ไม่ได้ไปต่อแล้วนะคะโอ้มีท้องเล็กน้อยโอเคค่ะ น้องมีมองทำไมพี่ตกรอบได้ไงอ่ะ โอเคเหลือ3คู่สุดท้ายเอามา3คู่สุดท้ายใช่ครับ
อยากจะขอ จะได้ไหม รักกันจะได้ไหม
โอ้โห
ยังจะเป็นไหม
ป้าหลุยเขามีกลยุทธ์นะคะเขามีกลยุทธ์ อันนี้
อ่า
เราเห็น
เราเห็นเลย
ใช่ว่าน้องมาที่หลัง น้องแทบจะกระเด้งออกมาอย่างนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเอาไงดีเนี่ย เอาไงดีเนี่ยเอาดีมาตัดสินหน่อยสิ คู่นี้เอาไงดีเนี่ย น้องงงไหมเนี่ย เอาไงดีเนี่ย
เมื่อกี้เราเห็นใครใครนั่งลงก่อนฮะ ฮะ
พี่หลุยนั่งก่อนแต่น้องนั่งหลังสุดเลย
อ๋อ
เอาไงดี
เป่ายิงฉุบกันดีกว่าง่ายง่ายง่าย
ดิวบอกเป่ายิงฉุบ
ให้เด็กเป่ายิงฉุบกันเลยเนี่ย
เด็กเป่ายิงฉุบกัน น้อง
เป่ายิงฉุบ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 กันเยอะ
เอ้ยออกไปเถอะ
อ่ะ พร้อมกันดิ
เดี๋ยวนับดีกว่านับดีกว่า1 2 3เราออกพร้อมกันเลยนะ
หนึ่งสอง โอ้
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โห
ป้าหลุยนะคะกับน้องน้องอะไรที่เนี่ย ไม่มีชื่อไม่เป็นไร
ตามเอ้ยสมชายสมชาย
น้องสมชาย
สมชายสมชาย
โอเคงั้นเป็นรอบชิงชนะเลิศแล้วสำหรับเกมเก้าอี้ดนตรีมาเลยค่ะ
นะครับ
รู้ฉันไม่ได้แย่ไม่ใช่แค่ยอม อยากจะฮักตัวมันหัวใจ จะได้ ฮักคือรัก
โอ้
ตัว
เดี๋ยว
อันนี้มันอะไรเนี่ย
กอดกอดฮักก็คือกอดกอดก็กอดเดี๋ยวยูจะหนาวคิสคิสตัวใครก็ได้ที่เปิ้ลอยากเป็นมิตรแล้วตัวว่าจะไหนฮักฮักที่ต้องการฮัก
เนื่องจากว่า
เออโอ้
น้องเขาเร็วมาก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อ้าว
แต่ว่าเก้าอี้ดนตรีอะไรทำไมมันนิ่งจังเลย ทำไมเหมือนเดินกันเดินกันเดินกันสนใจแต่เก้าอี้ไม่สนใจดนตรีเราเลยเอาใหม่ขออีกรอบเอาเต้นด้วย
นั่นน่ะสิ เอาเต้นแบบว่าสุดชีวิตเดี๋ยวมีให้
สุดชีวิตเลยแล้วก็ไม่ต้องสนใจเก้าอี้
มี
พี่หลุยมาอย่างนี้อยู่อย่างนี้ แล้วก็มาอยู่อย่างนี้ตลอดเลย มีเก้าอี้กลมๆไหมฮะ แล้วใช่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  โอ้โหอยู่นอกวงกลมไกลมากนะพี่ <laughs> อันนี้ต้องวิ่ง100 เมตรเข้ามาตรงเก้าอี้เลยนะ เดี๋ยวแตกสิทางบีทเนี่ยดู นี่แหละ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 แต่ว่า อ๋อ โอ้โห
อ๋อ
เรามีเก้าอี้ตัวใหม่อันนี้แฟร์มาก
อ๋อ
ได้
ขอน้ำยาปรับผ้านุ่มด้วยสิคะคู่กันไปเลย โอเคป่ะ คู่ชิงโอเคไหมคะ โอเคไหม
ผู้ท้าชิง
อ้าวมา
นี่เดี๋ยวว่า ห้ามสนใจเก้าอี้เลยนะ นี่ ปิดตาไม่ได้ปิดตาเดี๋ยวไปนั่งตรงอื่น เอาข้างในข้างในก็ได้ครับข้างในก็ได้ครับรอบนอกเดี๋ยววิ่ง100 เมตรกันสะดุดล้ม
ก็มันทัดอยู่หัวบ้างไหม
ไป ลีลาด้วยลีลา ไม่สวยเลยไอ้เหี้ย
อายอายอาจจะไม่กล้าเผยใจแต่ไม่ได้อายอายหากอยู่มาชิดกัน
เออ
Why ทำไมต้องฮักเพราะใจถึงใจ
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย
เอาว่าเราเป็นว่า
เห็นเลยเนี่ย
ใช่ นะคะเพราะฉะนั้น
เห็นเลยเนี่ย
ก็จะเป็นน้องจอยนะคะแล้วก็น้องอะไรนะ น้องจอยน้องเชอรี่นะคะเป็นผู้ชนะเลิศไปสำหรับวันนี้เกมแรกเท่านั้นเองเดี๋ยวมีเกมต่อไปนะตอนนี้มอบของให้ก่อนละกันนะคะสำหรับทุกๆคนเลยเดี๋ยวจะได้ของหมดเลยเอาน้องๆก่อนที่เข้าร่วมเล่นเกม8
เจอรี่ ได้แล้ว
คน9 คน8 คนก่อนเดี๋ยวคนที่9เดี๋ยวให้รางวัลใหญ่นะคะ เรียงแถวด้วยค่ะ
มารับรางวัลรับรางวัลรับรางวัล
รับรางวัลนิดนึงค่ะน้องๆแก๊งเด็กดิวนะคะ รับรางวัลจากซันตาคลอสนะคะซันตาคลอสสาวแสนเซ็กซี่ของเรานะคะ
ซันตาคลอสสาวไหนนวดอ่ะ ไม่ครบอ่ะไม่ครบอ่ะเพราะซันตาคลอสอ่ะ
ป่าบัดดี้ไปรับด้วยลูกป่ะ 8 คนค่ะ
นะซันตี้ของเราเนี่ยนะ
ครบค่ะเดี๋ยวรางวัลใหญ่เดี๋ยวค่อยให้ที่หลังนะคะ
ขอบคุณครับ
ตบมือหน่อยค่ะ ถือว่าเซิร์ฟสำหรับเกมแรกเดี๋ยวมีเกมต่อไปอีกเกมหนึ่งนะคะ
ขอบคุณครับเอาสีเหลืองสีเหลืองอ่ะขอบคุณครับ
น้องๆเอากันใหญ่เลยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นี่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
สงสัยน้องๆเหล่านี้ก็จะไม่
ไม่เหมาะกับสีชมพูนะ <laughs> อ่ะนี่ครับขอบคุณครับที่หนึ่งมาเลย
ค่ะและรางวัลที่1ค่ะเชิญด้านหน้าเลยนะคะไปรับรางวัลเลยนะคะ
เชอรี่เชอรี่ เนี่ยเป็นตุ๊กตาละ อุปกรณ์เครื่องเสียงเล็กน้อย่
นี โอเคแล้วก็เดี๋ยวพี่ๆด้วยป่ะยุ้ย โอเค โอเค โอเคนะคะสำหรับเกมแรกก็ผ่านไปไหน
เนี่ย
ให้ดิวสรุปเกมนี้นิดนึงว่าเป็นยังไง
ครับผมเกมนี้เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เก้าอี้ดนตรี
ใช่
รู้สึกไม่สนใจดนตรีกันเท่าไหร่นะฮะโอเคก็สนุกดีพี่
ใช่ สนุกดีก็ถือว่าเป็นการแบบว่าขยับแข้งขยับขากันนิดนึงก่อนที่
นะ ใช่